วันนี้อยู่ในช่องพูและนิวนะครับ วันนี้จะมาเล่นด่าน คฤหาสน์ในตัวละคร ชาลีนะครับ ไป เราจะเล่นด่านนี้นะครับ ซึ่งมันยากมาก ด้วยความที่ชาลีมันวาร์ปได้นะครับ ไม่ต้องให้เสียเวลาไปเล่นเลยครับ เราจะมาเล่นกันเลยนะครับ มันก็เจอแบบนี้นะครับทนไปเลยนะครับ ชาลีมันวาร์ปได้มันก็เลยทำให้ยากนะครับ ไปต่อกัน โอ้ยแล้วโอ้โอ้โอ้มันไวมากเลยนะครับปรับก่อน ความไวหน้าจอ เอ ตรงนี้ครับ เก็บอุ้ย เลือดนะครับเลือดนี้มันเอาไปวาร์ปได้นะครับ ไปกันเลย ไม่มาไปเลยนะ ชาลี มันมา มันขึ้นไปชั้นบนนะครับ มันน่ากลัวโอ้โห ผมหยอกวิ่งออกไปทำไมวะ เกือบแล้วตายนิดเดียวจะตายแล้วนะครับ ไม่มีคำหยาบก็ขอโทษด้วยนะครับ มันไปแล้วครับ อย่าหลอกลวงกันนะ มันวาร์ปมานะครับเราซึ่ง มัน โกงมาก มันทำแบบ มันอยู่ชั้นบนนะครับแล้วลงล่าง นั่นแหละคือมีแค่นี้ครับ มันขึ้นเราลงครับ แบต มันก็จะหมดแล้วนะครับเหลือ 20% นะครับ ครับไป เก็บกันนะครับ เราจะรอว่ามันมานะครับเราจะวิ่งไปส่วนเลยครับ มันมาแล้วครับ เราจะสวนไปนะครับไปเลยครับไปเลยครับไปเลยครับ ไปเลยครับดีเลยครับแต่มันดีครับ ลงวิ่งเลยครับแต่มันวิ่งเลยครับต้องวิ่งเลยครับต้องวิ่งครับ วิ่งส่งไปชั้นบนนะครับ เยี่ยน้อย มาแล้ว โอ้เนาะ มันแยกยากนะครับ ชาลีนะ มันเล่นยากมากนะครับ ของนี้ ขาดอีกแค่ 10 ถุงเท่านั้นนะครับ เราก็จะผ่านแล้ว ชาลีมันเป็นอะไรไม่ มันวาร์ปได้นะครับ ตีขึ้นนี่ก็ช้าจังเลย ก็จบแล้วนะครับ จะผ่านแล้ว ช่วยบอกด้วยนะครับ ใครดูคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เร็ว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  ไปเลย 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 ชิวๆ เขาลูกไป เออ สวย สวยเลยครับ นี่เลย วันนี้ก็พออย่างนี้แหละ เราวิ่งไปเลย เราวิ่งไปเลย เรารันนิ่งไปเลยนะครับ มาถึงแล้วทุกคน ก็กรุณาช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ นี่คือคนนั้นครับ มันมาแล้ว มันมาหรือยัง เดี๋ยวเราจะเข้ารูปนะครับ เย่ กูผ่านแล้วโว้ย ไป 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 ไปแล้ว มันไปแล้ว มา มันไปนะครับ เราผ่านแล้วโว้ย กูผ่านแล้ว เย้ วู้ ก็ได้อย่างนี้สิครับ ก็จบแล้วนะครับคลิปนี้ เฮ้ย โทษทีนะครับ เมื่อกี้โฆษณามันเบาบางนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับคลิปนี้ ยังไงบ้างครับ สนุกไหม ถ้าสนุกกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ บ๊ายบาย เราไปกันแล้วนะ บ๊ายบาย